กระบี่นะ ถูกปิดพลังชัดเจนเนี่ย นะคะถูกทำมาเพื่อปิดพลัง มันก็มีการ กระจายเราพบว่า มันมีเซเว่นเป็นสัญลักษณ์ สนับสนุนด้านอาหารมันให้หากินอาหารกันตามเซเว่นเพราะว่าร้านอาหารอื่นทั่วไปนะคะ ในเมืองไทยจะถูกวางยา ที่ขายกันตาม LINE MAN GrabFood ส่งอาหารกันตามบ้านนะคะทั้งหมด นะมียาพิษของพวกมันวางนะคะเป็นยาวางทำให้มันสามารถปิดพลัง คนคนนั้นได้สำเร็จ และทำของใส่ได้ในพื้นที่ที่สามารถปิดพลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำเร็จแล้ว มันต้องปิดทั้งพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็พลังจิต นะเข้าใจไหม พลังจิตตานุภาพอ่ะมันศึกษาเรื่องนี้มันมีกองกำลังมันสอนกันเป็นเรื่องเป็นราวแต่มันเป็นความลับของพวกมันนะ ในหมู่ ลาวเป็นแกนนำลาวมันมีฝึกฝนวิชา ที่มันทำให้มันมีอำนาจเหนือ ชาติอื่นๆที่ร่วมขบวนการกับพวกมันนะมันสอนไม่หมด แล้วมันก็ไปฝึกวิชาลับกันจะมีจีนห่อที่เราปัจจุบันเราเรียกว่าจีนเทาใช่ไหม แล้วก็พวกลาวที่มันเก่งกว่าคนอื่น แค่มันหยิบจับ มือมันสัมผัสโดนอะไรมันสามารถขโมยของนั้นไปได้แล้วเจอในเครื่องบินบนเครื่องบินของสายการบินของพวกมันอ่ะที่ไว้ใช้ปฏิบัติการ นะแบบโจรกรรมโจรสลัดเครื่องบินอ่ะอย่างนั้นเลย นะ มีสนามบินเถื่อน ที่ไปเจอมานะ แล้วก็ พบว่าที่เมื่อก่อนมีข่าวว่าที่มีเด็ก ทั่วโลกอ่ะโดยเฉพาะเด็กจีนเด็กญี่ปุ่นเด็กเกาหลีใต้เด็กไทย นะถูกจับตัวหายไปแล้วก็มีพวกกลุ่มเด็กมุสลิมอิสลามของไทยอ่ะ เพราะของไทยมันมีหลากหลายเชื้อชาติไง ทั่วโลกเนี่ยนะถูกเด็กจากทั่วโลกอ่ะหายตัวไป นะถูกจับตัวไปนะเพื่อเอาไป ใช้ ทำการทดลองแล้วก็เนี่ย นะคะ ปลูกฝังเลี้ยงดูนะในสถานที่ห่างไกล นะคะเพื่อฝึกเป็นกองกำลังลับเหล่านี้รวมถึงอาชญากรอาชญากรรมเพื่อใช้ก่ออาชญากรรมของโลกนี้ด้วยนะ ต่างๆก็ถูกเป็นเด็กที่ กำพร้าถูกลักพาตัวไป อาจจะพาไปอยู่กับพ่อแม่ปลอมๆอุปโลกขึ้นมาสร้างให้มีปัญหานู่นนี่นั่นมันทำกันเป็นการละคร มีเด็กจำนวนมากตกเป็นเหยื่อแล้วถูกพวกมันเนี่ยใช้ส่งมาเนี่ยนะคะปฏิบัติการในเมืองไทย คือพอได้มาสัมผัสชีวิตพวกเขาจริงๆแล้วแบบ มันมีความโหดร้ายไม่น่ารักอะไรซ่อนอยู่แต่มันก็มีความน่าสงสาร ในสิ่งที่ พวกเขาถูกกระทำแบบเนี้ย พระจากพ่อแม่เขาไปตั้งแต่เด็กๆ แล้วมันก็ทำแบบนี้กับเด็กไทยจำนวนมาก นะที่ต้องเป็นเมืองเห็นตุ๊ดกระเทย มีปัญหาครอบครัว กันมากมายเพราะแบบนี้ มันต้องการตัดกำลังทางการทหารของไทย ผู้หญิงไทยถูกหลอกไปขาย ในต่างประเทศเยอะมาก โสเภณีหมอนวดไทยไม่มีแล้ว ถูกหลอกไปขายกันหมดแล้ว มันจะมีในประเทศของพวกมันที่มันไปยึดครองได้ก่อนหน้านี้แล้วนะ ในยุโรปอ่ะเขาโดนกันมาก่อนแล้วยุโรปอเมริกาโดนกันหนักมานานแล้วเขาโดนกันไปหมดแล้วไง ประเทศที่มีดูเหมือนมีความเจริญประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลายแต่มีอัตราการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ไบโพล่าโรคจิตเวชและมีอัตราการฆ่าตัวตายสูงๆเบื้องหลังความเจริญ อยู่เบื้องหลังของพวกอิทธิพลมืดผู้ก่อการร้ายพวกนี้ ที่อยู่โครงการภายใต้สีน้ำเงิน เป็นสัญลักษณ์สากลของพวกมันแล้วก็มีแยกย่อยสีเป็นเชื้อชาติต่างๆแล้วก็มีพบเป็นกองกำลังลับบุคคล ไร้สัญชาติ จำนวนมากมันเป็นความตั้งใจที่มันทำขึ้น ที่ในหลวงรัชกาลที่9ของเราท่านทรงช่วยบุคคลไร้สัญชาติและพยายามจะให้มีสัญชาติไทยบนสัญชาติไทยบนประเทศไทยเลยมีสัญชาติไทยหลากหลายไง มีไทยมอญ ที่เป็นเชื้อสายจากพม่าหนีมาพึ่งพระบรม หนีมาพึ่งใบบุญที่นี่ นะคนไทยเชื้อสายลาวคนไทยเชื้อสายจีน คนไทยเชื้อสายมุสลิม ที่ประเทศเรามีหมดเพราะว่าท่านในหลวงรัชกาลที่9ท่านช่วยไปหมดไง ในขณะที่ประเทศต่างๆที่มันยึดอำนาจได้สมบูรณ์แล้วช่วยไม่ได้แล้ว ผู้หญิง ญี่ปุ่นเกาหลี แม้แต่ผู้หญิงไทยเอง ถูกบังคับให้ไปเป็นโสเภณี ปลอนโปให้ทหาร ต่างชาติ หรือว่าทหารญี่ปุ่นเอง ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือนะเป็นกองกำลังในการสร้างสงครามโลกครั้งที่สอง ใส่ร้ายนาซีเยอรมัน ลวงโลก มันเข้าไปแอบลอบสังหารผู้นำเขา ยึดประเทศเขา อิตาลีทั้งนั้นน่ะที่พูดเป็นจักรวรรดิโรมันเก่า กรีกโรมัน เขาโดนกันมาหมดแล้ว เหลือนี่ไง ราชอาณาจักรไทยมันไม่เรียกประเทศไทยแลนด์มันมาแทรกแซงแล้วมันตั้งขึ้นมาเป็นไทยแลนด์มันชูธงไทยกันเป็นสัญลักษณ์ ว่ามันชนะแล้วมันยึดครองประเทศไทยได้แล้ว ที่มันชูธงกันน่ะใช้การโจมตี ทางเขมร ที่ชายแดนมาตบตามันลอบโจมตีประเทศเรามานานแล้ว ใช้วิชามารปิดพลังทำของใส่ มีกองกำลังล่องหนมีอะไรเต็มไปหมดเลย มันแฮกเทคโนโลยี แต่ว่าเทคโนโลยี อันอื่นมันใช้ทางเทคนิค มันติดตั้งเสาอะไรใดๆอ่ะมันมีผลที่ส่งในเรื่องนั้นด้วยนะคะเสาสัญญาณเสาอากาศของพวกมันอ่ะ นะคะใช้ในประโยชน์ในการ แฮ็ก เทคโนโลยี นะคะแล้วก็ทำของใส่ ปิดพลัง ในเรื่องนี้ด้วยมันสามารถทำของใส่ได้กันทั่วโลกเมื่อมันทำเนี่ยเข้ามาปิดพื้นที่ปิดพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปิดพลังมนุษย์ปิดพลังสัตว์ปิดพลังสิ่งมีชีวิต แล้วมันติดตั้งเสาอากาศอะไรของมันพวกมันเนี่ยนะ มันสามารถ เข้ามาแฮ็ก เทคโนโลยี ในประเทศนั้นๆแล้วก็คน ยึดร่างคนนะ ปิดพลังจิตเขาไว้แล้วยึดร่างเขามาใช้งานได้ในประเทศไทยที่เหลือตอนนี้นะคะในพื้นที่ในกรุงเทพนะคะรอบกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งหมดนะคะเป็นมนุษย์ ที่ถูก ปิดพลังจิตและทำของใส่ทั้งหมด เป็นกองกำลังทหาร นะ แล้วมีผู้ก่อการร้าย ปะปาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็น ถูกปล่อย ออกมาจากคุกแล้วตั้งใจออกมาปล่อยเพื่อ สร้างความไม่สงบเพราะคนพวกนี้ถูกจับถูกฆ่าตาย ก็ มันก็สร้างพวกเขามาเพื่อทำสิ่งเหล่านี้ไง นะพวกอิทธิพลมืด พวกมาเฟีย นะพวกหัวหอกพวกที่มีอำนาจอยู่ข้างบนน่ะ นั่งวางแผนบัญชาการ ทำให้มนุษย์เหมือนตัวละครในหนัง ในภาพยนตร์ที่พวกมันสร้างกันเอามาทำในชีวิตจริงมานานแล้ว มันทำกับคนด้วยกันทั่วโลกแบบนี้ มันเห็นคนเหมือนผักปลา ก็ไม่แปลกใจหรอกที่พวกมันจะป่าเถื่อนแล้วทำกับสัตว์ ได้ขนาดนั้นเพราะมันทำกับคนมาแล้วยิ่งกว่าทั่วโลก แล้วมันก็เข้ามาทำกับคนไทย มันเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันต้องการให้มนุษย์เหลือน้อยหรือไงมันจะสร้าง AI สร้างความอมตะใดๆ เฉพาะพวกมันขึ้นมากัน